เอ๊หน้าต่างมันเปิดอยู่นี่เอง ปิดเงียบเข้าให้ แค่นี้ก็ไม่ปลิวแล้วนะครับ
หมดปัญหาเรื่องรูปปลิวแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ รูปก็ไม่ปลิวแล้วนะครับ
เธอเป็นอะไรป่ะครับ
เธอ เป็นไรเปล่า
คะ
ครับ
เออ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
แค่ปิดหน้าต่างเอง ทำไมกระเฉดถึงคิดไม่ได้กันนะ
กระเฉดเหรอครับ ชื่อกระเฉดเหรอครับน่ารักจังเลย
บางทีคนเราก็มองข้ามอะไรเรื่องง่ายๆไปครับ
ชื่อเหม็นเขียวมากเลยนะครับเนี่ย แต่ว่า
อย่าคิดมากเลย
โอเค
ในนี้มีอะไรสวยๆเยอะเลย
นั่นสิครับ
ถ้ายังไง
รวมถึงคุณด้วย
ผมอาจจะขอแวะมาดูได้ไหมครับ
ขอแวะมาบ่อยๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยอย่าเอากูไป อย่าเอากูไปจากห้องนี้ <laughs> อย่าไอตัวมึงอย่าเดินออกไป ดีขวางผมไว้ครับ
เออ
อย่าเอาผมไป
ต้องมา ให้ได้นะคะ
มาให้ได้ครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนเลย ตาย กูตาย กูตาย